ฮัลโหล lifestyle by Somsa วันนี้จะมาเข้าขากระบอกให้พนักงานนะคะ พนักงานบอกว่าขาใหญ่ไปค่ะ มาเข้าขากระบอกให้ลูกค้าสักสองตัวเนาะ จากเก้านิ้วเหลือแปดนิ้วค่ะ เป็นกระบอกนะคะ ไม่ใช่เดฟ ไม่ใช่เดฟค่ะ lifestyle by Somsa แชร์ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่าแบ่งปันอีกแล้วค่ะมาเลย บึ๊บนี่ มาค่ะ อันนี้ก็ อันนี้เป็นช่างไปวัดได้เก้านิ้วนะคะ เก้านิ้วและทีนี้ลูกค้าต้องการเอาเข้านิ้วหนึ่งค่ะ นิ้วหนึ่งมาถึงเลยหัวเข่านะคะ lifestyle by Somsa นิ้วหนึ่งนะคะ ลูกค้าไม่ต้องการเล็กไปค่ะ นี่นะคะ lifestyle by Somsa ก็ซอยๆมาค่ะ อันนี้เป็นกระบอกเล็กนะคะ เป็นอันนี้เป็นทรงกระบอกค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ทรงกระบอก ทรงกระบอก อันนี้เข้าขาทรงกระบอกของพนักงานค่ะ ต้นขาลูกค้าพอดีนะคะ อันนี้ how to เนี่ยค่ะ อันนี้นิ้วหนึ่งนะคะ ไล่ เนี่ยค่ะ มันก็จะมาแหลมๆตรงตรงใต้หัวเข่าหน่อยนึงอะค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดออกค่ะ แล้วนำไปโพ้ง แล้วเย็บคืนให้ลูกค้า เนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ ตัดออก เสร็จแล้วก็มาฝั่งนี้เหมือนกันค่ะ ลูกค้าขาใหญ่อยู่นะคะ ไม่ใช่ขาเล็ก นี่ค่ะ เหมือนกันค่ะ ตัดออกแล้วโค้งริม เนี่ยค่ะ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่ง เนี่ยค่ะ นิ้วหนึ่งนะคะ lifestyle by Somsa แชร์ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันค่ะ อันนี้ขากระบอกเล็กนะคะ ใหญ่ไป อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ lifestyle by Somsa แชร์ไอเดียจ้า เข้าขากระบอกเล็ก นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพราะวิธีเข้าขากระบอกเล็ก อันนี้จะแหลมแหลมมาหาเข่านะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตัดค่ะ ตัดแล้วนำไปโพ้งนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนำไปโพ้งค่ะ บึ๊บ เนี่ยค่ะ พอเรานำไปโค้ง โค้งริมเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ โค้งริมที่เราตัดออกเมื่อกี้เนี่ย เสร็จแล้วเราก็กลับมาค่ะ กลับมา อันนี้ทำไมใช้ได้สีดำนะคะ original ของเขาใช้สีดำค่ะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ ปกติก็จะใช้สีนี้แหละ แต่ทีนี้ของ ดั้งเดิมของเขามาสีดำค่ะ ก็เลยต้องทำตามแบบเดิมของบริษัทที่เขาเย็บมาค่ะ ปกติจะใช้ได้สีครีมนะคะ แล้วพอเราไปโค้งริมเราก็มาเย็บขาคืนค่ะ สองตัวนั่นแหละค่ะ อันนี้คือเย็บขาคืนนะคะ lifestyle by Somsa รอยเดิมให้มากที่สุดนะคะ ที่เราเอาเข้าอ่ะ ที่เราแกะออกอะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ตัดที่ได้ออกนะคะ ได้เก่าที่ อันดั้งเดิมที่ติดอยู่ เนี่ยค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้เหมือนกันค่ะ เย็บขาคืนให้ เขาค่ะ เนี่ยค่ะ คือให้ได้ของเขาสีนี้นะคะ เนี่ยที่ช่างซ่าล้อก็คือสีดำ เนี่ยค่ะ ความยาวของลูกค้าได้แล้วแต่ขาใหญ่ไปแค่นั้นนะคะ กางเกงเข้า เข้าขากระบอกเขาเรียกว่ากระบอกนะคะ ไม่ใช่เดฟ เนี่ยค่ะ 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 เย็บ พอ พอเราไปโพ้งริมแล้วก็เย็บตะเข็บคืนนะคะ อย่าว่าช่างซาไม่รู้สีนะคะ ช่างซารู้สีแต่ว่าของเดิมของเขามันเป็นสี สีดำมาค่ะ ตะเข็บของ ของลูกค้าเป็นสีดำค่ะ เนี่ย ช่างซาก็เลยเนี่ยค่ะ เย็บคืน สไตล์ของการทำ เอ่อ ทำกระบอกเล็กของกางเกงพนักงานนะคะ อันนี้ได้เก่าค่ะ เนี่ยค่ะ จากเก้านิ้วเหลืออยู่แปดนิ้วค่ะ อันนี้ไม่เยอะ ลบเป็นขากระบอกนิดเดียวค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ see you next to see you ในคลิปอยากให้ช่างซ่าทำ เอ่อ เกี่ยวกับ เอ่อ งานแบบไหน คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ ขอบคุณที่ทัก ขอบคุณที่ทักทาย ขอบคุณที่คอมเมนต์ ขอบคุณที่แชร์และแบ่งปันค่ะ